ส่งเข้าประกวดครับแข้งขวาไว้ครับแต่ว่าเซฟกี้ไทยนี่แหละครับ
ต้องบอกว่าดีก
แกก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเซฟ
ครับ ใหญ่กว่าแต่ช่วงชกสั้น
โอ้โหแลกไทยครับกำไลเพชร ถือว่าเป็นตัวส่งเข้าประกวดครับแข้งขวาไว้ครับแต่ว่าเซฟกี้
แล้วธรรมดาของชาวต่างชาตินี่ต่อยหมัดดีอยู่แล้วครับ
อืม
โอ้ยศอกครับ
โอ้ยศอกกลับด้วยเอายักษ์เงี้ยงปลาดุกเฉยเลย
มวยหญิงเนี่ยจะแตกต่างกับมวยชายนิดเดียวก็คือ
ครับของประเทศนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์อ่าน่าจะเป็น
ซ้ายครับโอ้ยหมัดซ้ายครับ
โอ้โอ้
ยังไงครับยังไงครับเตะซ้ายครับเกี่ยวครับหมัดซ้ายครับ
อ่า ลุยเข้าไปครับ กำไลเพชรแต่ดูจังหวะเกี่ยว
แรงเริ่มเห็นชัดครับ เอาครับบวกกันแลกกันเลยครับว่า
เออ
จังหวะศอกวางแบบนั้นแหละครับเพราะว่าคะแนนที่ออกมายกที่สองเนี่ยเสียงแตกครับ
อ่า
มีทางด้านกำไลเพชรชนะสองเสียงครับทางด้านเซฟสกี้หนึ่งเสียง
โอ้ เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายของยกคะแนนส่วนมากเสมอกันสองเสียงยกนี้มาถึงตรงนี้นาทีหนึ่งผ่านไปใกล้เคียงมาก
เซฟสกี้
โอ้
โอ้
ดูครับเสียบเข่าแล้วดูดีแต่ว่าเซฟกี้ไม่หนีครับดูครับ ไล่แขนคีบตีสู้เลยครับทรงอาจจะไม่ได้แต่ว่ามีหมัดเสริม
เอาสิครับหมัดครับโอ
เอาสิ้ ครับ
อืมโอ้นี่ครับบวกศอกครับต่อยหมัด
โอ้ย ที
ถีบครับ
มาทานลูกพัก
โอ้แล้วจังหวะล็อกตีครับ
We have a winner by way of unanimous decision. Blue corner, Shefki Winam Muay Thai.
เก็บสามคะแนนแรกได้สำเร็จครับทางด้านเซฟสกี้ครับ โอ้นี่ครับไอซ์ควีนครับนักชกจากประเทศตุรกีครับ